วันนี้เราจะมาเปิดกาชานะครับ100เพชรนะครับ เขาว่ากันว่า ถ้าเราอัดคลิปนี่เราจะเปิดได้ตัวดีๆกันนะครับ เราไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง warm ครับ warm ครับ warm เราต้องใช้ดวงไปก่อนครับ เอาละครับลุ้นครับ ถ้าได้ตัวไม่ดีเราจะมีโอกาสเปิดได้ตัวดีครับ เราเป็นความเชื่อของเรา แสดงว่าดวงเรามาครับ เราลงครับ กดครับ กดเลยครับ ปล่อยใจไปตามสายลมครับ เอาแล้วครับ เอ้ย รอครับ 6 ลูกครับ 1 2 3 4 5 6ครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้กูไม่เอ้ยแม่งโอ้ยกูขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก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 เลย โอ้โห คุ้มครับ กูขอบคุณมากครับ ขอบคุณ โอ้โห จริงๆครับ